พร้อมลุยความสนุกกันต่อหรือยัง วันนี้เราจะเล่นแพเปียกสุดมัน โหนเชือกกลางน้ำ พายเรือแบบฮาฮาช้อปปิ้งขนมของกินราคาถูก ปิดท้ายด้วยมื้อเย็นอร่อยอร่อยในเต็นท์อบอุ่น ไปมันกันต่อเลยค่ะ
ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดรวมถึงสบู่ผงซักฟอกยาสระผมน้ำน้ำยาล้างจานลงไปในลำน้ำฝ่าฝืนเชิญออก
Get out
อะไร
ไปใส่เสื้อก่อน เชิญ อันเชิญใส่เสื้อกันนะคะ
ก่อนเหรอเดี๋ยวน้องโชว์จะได้พายใช่ไหม
อ่ะ ใช่
มีออไปว่าอย่างนี้ถูกกันไหมว่าใครพายก่อน
โชอันอันไหนเล็กกว่าดูดิ
ไม่รู้ พายเหอะพายก่อน ใส่เลย
ใส่เลย
อัน
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
ของชีเล็กกว่า
เหมือนกัน
ไม่ได้กดอัด <laughs> อ่า ใส่ชูชีพกันแล้วนะคะ พร้อมจะลุยแล้ว เฮ้ย
แล้วแล้วก็พายเรือได้เลยใช่ไหม
อ๋อ แม่มีไอเดีย แม่ต้องใส่สองตัว
น่ะ
<laughs> ใส่แขนละข้าง จริงปะ
ซูม
ไม่ต้องอะไรอ่ะ ไม่ต้องซูมชี้ดูดีนะ อุตส่าห์ขยายให้ออกยังซูมออกอีก
หนูว่าตัวนี้ใหญ่
โชว์อย่าซูมได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ยิ่งขยายออก ถ้าโชว์เป็นกลๆแม่จะกลับบ้านแล้ว แล้วแม่ก็จะไม่เล่น
ก็ได้ ปีนภูเขา
เสื้อตัวนี้ใหญ่ไหมอะ
เอาตัวไหนใหญ่จัดมาให้หน่อย เออ
หนักๆมาก
อ่านเลิศนะ หรือว่าแม่จะได้ไหมคะ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป
แล้วไง จะกิ้งลงมา จะกิ้งลงมางี้
ถ้ามีน้ำตกนี่คือ นี่คือแบบอืม
อะ น้ำตกไหนไหนน้ำตกก่อน
นั่นน่ะ ถ้ามีน้ำตก
อ่าโอ้ใช่ใช่ถ้ามีก็เนาะ
ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
ใส่ได้เปล่า ได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้ เอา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 อะไรนะคะ
นี่จะไปนั่งภูเขา
โอ้โห ชันมากเลยอ่ะ สูงมากเลย ขึ้นไปได้ยังไงน่ะ ขึ้นไปได้อย่างใด <laughs> แล้วก็กิ้งลงมาเลย
ทางนี้ยาวกว่าแล้วเนี่ย
ก็วิ่งเลยดิ วิ่งไปเลย โอ้ my god <laughs> แพ้
โคตรอ้วน
แพ้ลม
ขี่ในน้ำใช่ไหม
ขี่ในน้ำ
ขี่
ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำเน่าปลาตายนะลูก
ดีจังเลย
พี่อยากลองอันนี้อยู่นะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สามสองหนึ่งไปได้เดือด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 
คิดเสียงดัง อ๋อ หมายถึงว่าให้แม่ลงไปให้จม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ให้ยังไงเอาถ่ายตรงนี้ก็ได้ป่ะ ไม่ต้องให้ลงไหม
ได้
เออ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ช่างความจะไปแล้วสี่สามสองหนึ่ง
ตืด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 
สามสามหนึ่งไปได้
ชี้
กับดักกับดัก กับดักกับดัก
โอ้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  ดูเขาวิ่ง ดูเขาวิ่งเอาเอา ดูเขาวิ่ง
นี่โหนไม่ได้นะต้นไม้
จริงเหรอ กำลังจะจะโหนเลย เอ้ยได้ได้อยู่
แม่ลงมาได้ไหม
เพราะว่าเขาทำให้ผู้ใหญ่เล่น
ลงมาได้ไหม
นี่ชี้เอาแขนสอดไปเนี่ย เดี๋ยวมัน ขอโทษคุณเบาๆที่หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้อัดคลิปหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ เธอระวัง
ไปได้ไหม
เธอระวังเธอระวัง
แม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้
ระวัง
ระวังแล้วก็กระโดดตรงนี้
ไม่อยากโหนบ้างอะ
ลอง
จะหักแล้วล่ะ
หักขึ้นมานี่เป็นเรื่อง อายอับอายขายที่หน้าเขา
อย่าเสี่ยงเลยนะ
เออ
เขาทำมาเพื่อเด็ก
ใช่
ไปแล้วชี้หนีแล้ว
เดี๋ยวไปเอาเรือมาก่อน
ถ่ายรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เราอยู่หน้าสุดยาชีอยู่ตรงกลาง
ไม่ได้น่ะ มันก็จะจมไม่เห็นปะ
โชว์อย่าตะกรีดได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่จะเข้าน้ำ
ถ้าเห็นแมลงถ้าเห็นเห็นแมลงอะไรแม่ออกไปนะ
ไอแดงยังจำเป็นอยู่ไหม
ได้ไหม
กำลังจะเข้าอยู่เนี่ย
จะอยู่ เข้ามาอยู่หน้าแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า เฮ้เต็มที่มาก
เห็นที่มา
ไม่ได้โชว์เดี๋ยวมันหนักไม่ได้ไม่ได้
ได้มันได้ เขาบอกได้ใช่ไหม
ได้นั่งได้
มันปิ่มน้ำแล้วทีละคน อาชิมาไปก็ได้
ได้มันลองดูก่อนถ้าไม่ได้มันค่อยว่ากัน
ไม่ได้
ทีละคนขึ้นทีละคน
นั่งลง
เอาชี้ขึ้นไปดิ
สละเรือ
เชือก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 ไม่เชือกเชือกเชือกมา
นั่งเฉยๆ เนี่ยเบาเลยเนี่ยสองคน
มาตีที่โยนโยนมา เดือ
bye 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 ป้า
เทียโยนมา
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวจม
bye bye เชือกอะไรมันมากับเรือไม่ใช่หรอ
ก็โชว์ไปแล้วไง ก็มันอยู่กับเรือ
bye bye ไปแล้วนะแดง
ที่โยนเชือกมา
ได้ไงเชือกมันอยู่กับเรือ
เอาแม่จิ
เอาไหนบอกไม่ไป
เอาแม่จิ
เดี๋ยวคว่ำเนี่ยเนี่ยดอกเนี่ยจะคว่ำ
เดี๋ยวมันคว่ำเนี่ย
ฮะ
เอานั่งมาสองคนเหรอ
อย่าจม
โอ้ยจะจบจะจบจะจบ
ปะ
นั่งดีๆชี้นั่งดีๆจมแล้วบอกให้
แล้วมันก็พายไม่ได้ไงมันติดเนี่ยพายไงก่อน
พี่ลุกขึ้นลุกขึ้นพี่ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาไปทุกคน
เดี๋ยวจม
ว้ายยังไม่ได้
แม่งั้นหนูว่ายไปนะ
ไม่ได้ น้ำมันลึกนะ ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวจม
ทำได้สิทำได้
ไม่ได้
ไม่ได้อะสิไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
หืม นั่งลงเออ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 นั่นแหละหันหน้าหากันนั่นแหละ สนุกไหมคะ Let's go
ไม่ให้ ไม่ให้
โชว์อย่าอย่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก โชว์แม่ซีเรียสนะเนี่ยโชว์พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เขามาเก็บตังค่าเต็นท์แล้วน่ะ
ติดแล้ว ฮะ
เขามาเก็บตังค่าเต็นท์น่ะ
ห้านะ
ค่าเต็นท์น่ะเขามาเก็บตังค์
หมายเขาเก็บตังค์เหรอ
เก็บสิใครเขาให้เช่าฟรีใช่ไหมลูก อืม อ่ะ อ่ะทำไม
ทำเป็นเหรอแต่ว่าทำตั้งแต่ตอนไหนเหรอ
<laughs> เป็นวันนี้แหละ ทุกคน เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะออกไปเอาข้าวนะคะเพราะว่า ซื้อไว้ตอนเย็นแล้ว ข้าวหมด อืม แล้วก็มีอะไร นี่ minimal camping แบบมินิมอลนะคะมาม่าค่ะช่วยได้ โอเคเราไกลด้วยนะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ โอเคไป เดี๋ยวเจอกันอีกที
ไปปะ
จะปิดทำไมนะ เจอกันอีกทีตอนอยู่ที่ร้านนะคะกลับได้ไหมอะเหนื่อยแล้ว
อะไรเดินแป๊บเดียวเอง
เพิ่งเดินมาแค่ตรงนี้เองนะ คนอื่น
โอ้เพิ่งเปลี่ยนมาแป๊บเดียว
เราคือแบบเราเงียบ
ไปภูกระดึงไม่ได้แล้วเนี่ย
เราจะ อย่าล้อเล่นกับระบบ
แม่ก็วิ่งไปดิเดี๋ยวแป๊บ หาที่จอดรถ
นี่นะคะทุกคนก็ไม่ไกลเนาะเดินมาเรื่อยๆเนาะ เหมือนเดินเล่นอะเราเราเดินเล่นกันที่บ้านยังไกลกว่านี้อีก ชิลมาก
ไม่
ยี่ห้ออะไรไม่เคยเห็นนมชมพูใช่ปะ
ใช่หนูเคยเห็นแล้วเกตเอามา
อ่ะลองก็ได้ อ่ะเอาให้แม่หน่อย นี่ไงมีโค้กมีเออมีอะไรตั้งหลายอย่างทำไมไม่ซื้ออะไรไปเลยตลก
มีกาแฟด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
กาแฟไม่เอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าเหยียบน้ำเปล่าให้หน่อย
อ๋อ
เออ เอาไวตามิลไหม นี่โค้ก นมนมมาไหมเหมือนอดอยากอดอยากมาจากไหนเนี่ย
ไวตามิล ไวตามิล
นี่นะคะทุกคนก็มีขนมเครื่องใช้อะไรเงี้ยก็ถึงบอกอ่ะมาแบบมินิมอลก็ได้ไม่ต้องพกอะไรมาเอามาซื้อเขาเอา
เอาตะวันไหมแม่เอาตะวันไหม
อาหารก็มี
เอาตะวันไหม
ตะวันหยิบไปแล้วไง ห้ามใช้ห้ามเออนี่ค่ะแสงสวรรค์ของเรา
เข้าไปในนี้แล้วไม่ไปไหนมันมีทางเข้าทางออกแค่
ก็ตรงนี้เขาก็นี่ไงให้น้ำร้อนเราได้ เอ๊ะมากดเลยไปหยิบมาม่าเรามากดไป ที่เต็นท์เรามีไก่ด้วย เราอยู่เพิงห้านะ <laughs> ไปหาเราเรามีไก่นะไปแล้ว แทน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 
เขาสั่งตั้งแต่บ่าย
ใช่
แต่ว่า แต่ว่าต่างคนต่างลืม
หนูไม่ลืมหนูรออยู่
กับแต่น้อง กะเพราหมูสับสองถูกต้อง
เรียบร้อยเอ้า เรียบร้อยไปให้มันมาเอา
ไป วัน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 
ทุกคนค่ะเรียบร้อยแล้วเราได้ เสบียงกันแล้วเห็นไหมนี่คือความมินิมอลนะไม่ต้องแบกหาไม่มันเหนื่อยหนูใช่ไหมคะชี
ได้สุเก ชีได้สุเก
ไปเดี๋ยวเราไปทานกันที่เต็นท์ของเรากันนะคะ ห้ามเสียงดัง
ชีได้สุเก ที่
กินข้าว
ไหน
พี่บอกมาว่าเรามีไก่ให้ให้หมาตามมาที่เต็นท์เราจะมาถูกไหม นะ
ไม่รู้อ่ะ
บอกมาที่เต็นท์นะถ้าจะกินไก่อ่ะ
บอก
อยู่เพิงเบอร์ห้า
บอกเบอร์ห้าอืม
เออ นี่แหละเดี๋ยวตื่นเจ็ดโมงนะคะเพราะว่าเช้าต้องไปใส่บาตร มีพระมาหนึ่งรูป มาเที่ยวก็ทำบุญได้นะ
<laughs>
นี่ดูดูกะเพรากะเพราหมู กะเพราหมูไม่มีไข่ดาวนะลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว จะเดินไปก็อืมผัดมาม่า กะเพรา
ทุกคนเราเจอตั๊กแตนตัวเต็มวัยสองตัวนี่ตัวหนึ่ง
มันมากินแมลง
โอ้นี่มันอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
ข้างนอกนี่ให้ดูเทียบกับนิ้วชี้ คือตัวใหญ่นะ
มันกำลังกินแมลง
เนี่ยตัวนี้ใหญ่มากเนี่ยมันกำลังมองเราอยู่เพิ่งเคยเห็นตัวเต็มวัย
ใช่ยาวเลย
เดี๋ยวมันกัดนะ
นี่แหละ
พรุ่งนี้เช้าเราตื่นมารับพลังบวก ใส่บาตรกลางธรรมชาติ อิ่มกับอาหารเช้าง่ายๆ ราคาย่อมเยาในไร่ แล้วเล่นน้ำส่งท้ายเก็บของออกเดินทาง ไปลุยทริปใหม่ด้วยกัน เจอกันใน อี พี หน้า ความสนุกยังไม่หมดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ กดด้วยกดด้วยนะ บ๊ายบาย